กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Zone4ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนายกรอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับในวันนี้นะครับผมได้ฤกษ์งามยามเดย์ในการเสียตังค์อีกแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ห่างหายกับการเสียตังค์ไปสักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้ถึงเวลาของเราแล้วนะครับเนื่องจากว่า Zone4ได้อัปเดตมาใหม่ครับผมอย่างแรกคือไอเทมที่เพิ่มเข้ามาในหัวขุดนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าการอัปเดตมาในรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหล่าสายฟาร์มหรือสาย PVP บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับผม อัปเดตมาแต่ละอย่างนี่บอกเลยว่าเถื่อนเหลือเกินนะฮะอย่างแรกเลยคือ Elf Call ครับผมบวก Hit ATK 100 Crit Rate 5 และ Crit Dam 10 ครับ ต่อไปก็ Black Battle Wing ครับผมบวก Hit ATK 75 Grip ATK 75 HP 750 และ SP 500 ครับผมต่อมาก็ Iron Tiger ครับบอกเลยว่าแม่งโคตรจะเถื่อนครับผมบวก Hit ATK 80 Special ATK อีก100แล้วก็ SP 750 ครับผม โอ้โห บอกเลยว่าโคตรดี บอกเลยว่าโคตรจะดีสำหรับ Iron Tiger นะฮะ ต่อมาก็มาที่ Hairband ครับผมก็เป็นสาย Def นะครับผม Hit Def แล้วก็ Gift Def นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาก็ Sand Bottle ครับผม หรือก็คือกระปุกทรายของกาอาระนั่นเองนะฮะ บวก Hit ATK 70 บวก Crit Rate อีก 3 ครับผม ต่อมาก็เป็น Magic Star ครับผม Gift ATK 85 และ SP อีก 500 ครับ Sand Pouch ครับผม หรือก็คือพัดจีนนะฮะผม บวก Hit ATK 70 และ Crit Dam 5 นั่นเองครับผม ต่อมา Leaf Mask หน้ากากใบไม้ครับ Hit ATK 60 แล้วก็ Special Def 60 ครับผม สุดท้ายคือ Corsair Hat หรือก็คือหมวกโจรสลัดนะครับผม บวก Critical 5.5 Hit Def 60 แล้วก็ Gift Def 60 นั่นเองครับผม ต่อมาในเรื่องของยา Potion Brew ครับผมในที่สุดก็มีการปรับราคามาแล้ววู้ ลดราคาครับผมจาก 1,500 เซนเหลือเพียง 1,000 เซนเท่านั้น โคตรจะดีใจในที่สุดยากูก็ถูกสักทีนะจ๊ะ <laughs> ลดไปได้เยอะนะครับผมหลักๆก็ต่อขวดที่ขวดละ 500นั่นแล้วใครซื้อทีละ100ขวดเนี่ยบอกเลยว่าลดทีละ 50,000 นะจ๊ะ ซึ่งคำนวณทำไมเขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วอะนะ ต่อมาครับผมไข่ใหม่มาแล้วนะจ๊ะกับไข่แดงของเรานะครับผม เพิ่มมาใหม่เป็นสไตล์ฮิปฮอปนั่นเองโย่โย่ มาครับผมมีอะไรกันบ้างมี Radio Hip Hop Bag ครับผมบวก Hit ATK 80 Gift ATK 80 แล้วก็ HP 1,500 ครับผม ต่อมาก็ Hip Hop Hat ครับผมบวก Hit Def Gift Def แล้วก็ Special ATK อีก100ครับผม โอ้โห เยอะมากๆนะ ต่อมา Hip Hop Ring ครับผม Hip Hop Ring บวก Hit ATK 50 Gift Def 50 แล้วก็ mana อีก 250 ครับผมก็ถือว่ากลางๆนะจ๊ะ ต่อมาครับผมห่วงยางบางแสน บวก Hit ATK ทีม ATK 75 ครับผมและ Hit Def 75 แล้วก็ทีม Def อีก 75 เช่นกันครับผม ต่อมาครับผมลูกบอลแมวน้ำครับผม บวก Hit ATK 85 Crit Rate 5 แล้วก็ HP 500 ครับผม ต่อมา Lollipop บวก Hit ATK 50 Gift ATK 50 และทีม ATK 50 ถือว่าแจ่มๆนะครับสำหรับส่วนนี้นะ ต่อมาครับผม Cat BNG Back ครับผมบวก Hit ATK Gift ATK 50 ครับ Double ATK 100 แล้วก็ทีม Attack อีก100ครับผม บอกเลยว่าสำหรับสาย combo กับเพื่อนๆนี่หวานเจี๊ยบแน่นอนนะ ต่อมาครับ Cat BNG Ring ครับผมทีม ATK 50 ทีม Def 50 แล้วก็ SC 450 ครับผม ต่อมาไฮไลท์ของใหญ่ครับผม crit tank ครับผม crit tank จะมี 2 เบอร์นะเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 1 นะครับจะบวก crit rate 10 crit dam 10 แล้วก็ HP 1,000 หน่วยครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเถื่อนมากๆนะสำหรับอันนี้ และส่วนเบอร์ 2 ครับผมบวก crit 10 เหมือนกัน crit dam 10 เหมือนกัน และบวก SP อีก 750 ครับผม โอ้โห บอกเลยว่าจะสายฟาร์มหรือสาย PVP ก็ถูกใจสิ่งนี้นะ ต่อมาครับเคียวโกะ hat ครับผมบวก hit ATK 70 double ATK 70 และ special ATK อีก 100 ครับผม โอ้โห บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะ แล้วก็เอสติก hat ครับผม อันนี้จะเป็นสำหรับสายหักนะครับผม บวก gift ATK 70 double ATK 70 และ special ATK 100 เช่นกันครับผม ไม่ธรรมดานะ ถือว่าไม่ธรรมดา ต่อมาครับผม G7 Ring ครับผม HP 800 S คิดก็ HP 800 critical 7.5 โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ V7 Ring ครับผม SP 400 และ crit rate 7.5 ครับผม เอาเรื่องใช้ได้นะฮะ ต่อมาครับ Sample Feather นั่นเองครับ บวกทีม ATK Double ATK Special ATK อย่างละ 100 หน่วยครับผม เอาเรื่องจริงๆนะของรอบนี้มันจะเกินอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ต่อมา Sample Headdress ครับผม ทีม def 100 Special def 100แล้วก็ HP 1,000 หน่วยครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสำหรับสายกันนะจ๊ะ และ Sample Ring ครับ อย่างสุดท้ายบวก crit rate 7 HP 550 และ SP 350 ครับผม เอาเรื่องจริงๆนะครับผม ส่วนในชุด cast ครับผมมีเพิ่มเข้ามาใหม่ก็เป็นชุดฮิปฮอปนั่นเองนะจ๊ะ ชุดฮิปฮอปที่เพิ่มมาก็จะมีส่วนใบหน้าครับผมใบหน้าหมวกเสื้อปลอกแขนเกงยีนรองเท้าผ้าใบนั่นเองครับผม ซึ่งพอใส่รวมๆแล้วก็จะเป็นสไตล์นี้เลย ถือว่าไม่ธรรมดาจัดว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาในส่วนของเรื่องกาชากันบ้างครับผมผมก็ได้จัดการมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับผมก็ได้จัดการมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับไข่ทั้งหมดเนี่ย50 ฟองเบาๆไปก่อน เบาๆไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าได้ดีเดี๋ยวพี่มีต่อ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยซิว่า 50 ฟองวันนี้จะได้เป็นอะไรนะครับผม เจอแล้ว 50 ฟอง พร้อมนะครับผมจะดำเนินการใน3 2และ 1ไป กดใช้ไงวะ อ๋อนี่ไง ได้เป็นไอ้บัตรตันก่อนไม่เป็นไรซับเวย์ใช้ได้ ซับเวย์ใช้ได้เยอะไอ้ร้านพรีเมียมก็โอเค ก็โอเคก็โอเค ต่อมาเอ้ย โรงแรมไม่ไปช่วงนี้ โอ้ยดันจีน ไปต่อโอ้ยเฮดโรดโอเค ไปต่อ ประเดิมด้วย5ใบถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะ ไปต่อครับไปต่อฮะ บ้าเข้าไปไอ้ เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วไปรัวๆไป เฮ้ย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  ไปไปไปโอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะน่ะ อย่าบอกนะ โอ้ย premium shop ไปไปไปเอาไว้ตั้งร้านได้โยได้โยได้โยโอ้โห อะไรครับเนี่ยผ่านไปแล้ว10 ฟองโอ้โห <laughs> ไอ้ชาย โอ้ย ก็อะไรวะเนี่ย ไซลิงมีเดียมอ๋อที่ไว้ดูด EXP โอเคโอเคพอได้พอได้พอได้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจอ้าวแล้วยาไปไหนอะ อ๋อนี่อ่ะเดี๋ยวโอเคไป ไปครับไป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  พอได้กลาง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  กลาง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  กลาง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  เฮลโลอีกแล้ว มึงให้กูทำเคสใช่ไหมเนี่ย ใส่ลิง สักชิ้นไปสักชิ้นสักชิ้น บัตรดันไปอีกแล้ว โอ้ยบัตรจีน โอ้ย มึงมาเบิ้ลขนาดนี้มึงใช้กูลงให้ได้เลยใช่ไหม โอ้ย ไอ้จัด โอ้ย ไอ้ มึงเกินไป โอ้อะก็โอเคประหยัดตังค์ได้อยู่ <laughs> ก็คิดได้ไงดีไว้ก่อนคิดได้ไงดีไว้ก่อนโอ้ย ครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางแล้วนะ ยังไงยัง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว เอาอีก มีอีกไหมมีอีกไหม30แล้ว เอาดิมาอีกมา มาดิ มาอีกมา ดีมากไอ้ห่าเอ้ย5 ใบอุ้ย ยัง เอาเข้าไป กูเปลี่ยนแนวดีไหมวะ โอ้โหนี่หาเหลี่ยมนั่นไงเอาง่ายไม่ใช่ hotel เอาช่างมันเถอะ ไป บัตรดันล้วนๆ15 บาทสุดท้าย บัตรดันล้วนๆแป๊บหนึ่งย้ายแนวก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวใช้หน้าไม่ work เว้ย เปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บ เปลี่ยนแป๊บ60อ่ะไป นี่แหละนี่แหละ ที่นี่แหละน่าจะเป็นที่จะกู้สถานการณ์ให้เราไล่อยู่นะ อ่ะ14 ฟองสุดท้ายโอ้โหเหี้ยไวเหมือนโกหก ไปฮึบเชื่อ ยังตามมาหลอกหลอนถึงนี่อีกนะ Hotel เอาอีกเอาเข้ามาจัดมา มีอีกไหมมีอีกไหม ดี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 มาอีกมาอีกมา สุดยอด20 ใบจัดไปมาอีก นั่นแหละให้มันได้อย่างนั้นไอ้สองจะมาอีกมา อีก ดีสุดยอด สุดยอดมาอีกมา ดีไอ้สัตว์กาก EP เข้าไป อะไรอะคออ๋อที่ผนึก ก็แย่แหละ ก็แย่อยู่แหละนะเอาไปอีก ดีแฮนด์รถ20ใบมามาอีกมา มาอีกมา มาอีกมา double ไป double ไป ดีมากเอาอีกอีกอีก ดีจริงๆ โอ้ยเฮีย นี่มันเรื่องเฮียอะไรกันเนี่ย